สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี ยี่สิบแปด ท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม วันนี้พบกันกับพี่เสือนะครับ วันนี้เราทำการแสดงอยู่ที่วัดโพชัยเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับพี่น้อง ตอนนี้หลังเวทีกับบนเวทีเนาะพี่น้องเนาะกำลังขมักเขม้นเลยพี่น้องเนาะ ทีมงานทุกฝ่ายทุกแผนกกำลังเร่งมือนะครับ ตอนนี้ สวัสดี ห้าสิบสี่ ท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกหลานหมอลำเสียงอีสานด้วยพี่น้องเด้อหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งกำลังใจส่งมอบให้ลูกหลานหมอลำเสียงอีสาน น้องไดม่อนด์มาแล้วพี่น้องนี่โตเป็นเป็นสดสด มาพี่น้องมา
เข้าบ้านใช่ไหม ไม่มีงานเหรอ พักวันหนึ่ง
สวัสดี ห้าสิบสาม ท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเดี๋ยวพี่เสือจะพาดูบรรยากาศหน้างานนะครับ ดูบรรยากาศหน้างาน พี่น้องครับกล่องสั้นจักหน่อยขอโทษขออภัยเด้อครับมื้อนี้ บ่มีไมค์เซลฟี่พี่น้องถือสดๆร้อนๆเลยกับมือ สวัสดีทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สาดหน้าเวทีหลายไปเนอหลายแล้วครับนี่กำลังจะพายางไปเบิงเด้อครับพี่น้อง วันนี้พี่น้องมีรับเชิญ รับเชิญบัวผันทางโสเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าแม่ลำซิ่งบัวผันทางโสพี่น้อง มีรับเชิญเด้อพี่น้องเด้อรับเชิญบัวผันทางโสตอนสามทุ่มนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เนาะพี่น้องเนาะเป็นต้นไป อยู่ราวอยู่ราวๆประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็จะเริ่มทำการแสดงโชว์เปิดหมอลำเสียงอีสานน่าจะเริ่มราวๆประมาณสี่ทุ่มเด้อพี่น้องเด้อจังใดฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันพี่น้อง สวัสดีเจ็ดสิบท่านนะครับ พี่น้องฝากไว้เนี่ยครับปักหมุดให้แล้วครับปักหมุดให้แล้ว ฝากกลุ่มปิดไว้ในพี่น้อง บัตรกลุ่มปิดนะครับ กลุ่มปิดเราวันที่สามมีนาเนาะพี่น้องเนาะวันที่สามมีนา กลุ่มปิดอะไรหลายคนยังงงยังสงสัยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าหลายคนก็ ซื้อแล้ว หลายคนก็เข้าไปปูศาสตร์ออนไลน์เนาะพี่น้องเนาะปูศาสตร์จองตั๋วทาแล้วเนาะพี่น้องเนาะบัตรกลุ่มปิดนะครับ บัตรกลุ่มปิดวันที่สามมีนาพี่น้อง วันที่สามมีนาบัตรกลุ่มปิด เพลงไก่ในตำนาน พี่น้องเพลงไก่ในตำนาน เพลงไก่ในตำนานคืออะไร หลายคนอาจจะยังสงสัย เพลงไก่ในตำนาน พี่น้อง มีเพลงอย่างแน่ หัวใจไก่ชน ขาดบ่ได้แม่นบ่พี่น้อง เออ แล้วก็อีกหลายๆบทเพลงครับ พี่น้องฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ลูกหลานหมอลำเสียงอีสานพี่น้องเนาะ ซื้อบัตรจองตั๋วเขาไปถาในกลุ่มเด้อพี่น้องเด้อบัตรหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทบัตรหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทครับบัตรออนไลน์หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท วันที่สามมีนาเนาะพี่น้องเนาะเพลงไก่ในตำนานครับพร้อมโชว์ใหม่สคริปต์ใหม่เนาะพี่น้องเนาะชุดใหม่โชว์ใหม่วันที่สามมีนาเจอกันครับ วันที่สามมีนาเราทำการแสดงอยู่ที่ อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกลุ่มปิดไว้ด้วยเด้อพี่น้อง สำหรับวันนี้ทำการแสดงอยู่ที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมวัดโพชัยเด้อพี่น้องเด้อ บ้านบ่อดอกซ้อนเนาะพี่น้องเนาะวัดโพชัยบ้านบ่อดอกซ้อนอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมฝากพี่น้องใกล้ๆใหม่กำลังแรงเชียร์แรงใจลูกหลานหมอลำเสียงอีสานขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงเนาะพี่น้องเนาะที่ส่งมอบให้ลูกหลานหมอลำเสียงอีสานครับขอบคุณมากๆนะครับผม ไลฟ์สดให้เบิงบอแอดอ่า เดี๋ยวพาดูบรรยากาศก่อนนะครับช่วงนี้ ไลฟ์แหน่วันนี้ครับ ไลฟ์สดให้เบิงแหน่เด้อ เมื่อวาน อ่าพี่กายขึ้นไลฟ์ให้อยู่นะครับแต่ด้วยปัญหาเรื่องเรื่องเน็ตเนาะพี่น้องเนาะสัญญาณเมื่อวานคนเยอะมากสัญญาณ เอ ไอ เอส อ่าที่เป็น สี่จี ห้าจี ใช้ไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเมื่อวานพี่เสือขึ้นไลฟ์เพจแม่เนาะพี่น้องเพจคุณแม่นกน้อยอุไรพรช่องจริงแฟนเพจไลฟ์ได้นะครับเพราะว่าพี่เสือเป็น สามจี มันใช้ได้ครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนำเด้อครับเด้อเมื่อวานนี้ แม่แชร์ให้แล้วลูกขอบคุณมากครับขอบคุณแม่พรนะครับขอบคุณสำหรับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับทักทายแอดมินจ้าทักทายครับสวัสดีครับวันนี้ไลฟ์ปะคะเดี๋ยวจะพยายามไลฟ์ให้ดูนะครับพี่น้องพี่น้องก็อยากเห็นความเคลื่อนไหวเนาะพี่น้องเนาะในการโชว์อาจจะมีโชว์ใหม่แน่โชว์เก่าแน่ผสมปนเปกันไปอะไรใหม่ๆอะไร ดีๆเราก็พร้อมที่จะพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะแชร์ให้แล้วลูกเป็นกำลังใจให้เด้อขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีทุกท่านครับเดินทางไกลมากเนาะวันนี้เหนื่อยแทนวันนี้ไม่ไกลเท่าไหร่ครับเมื่อวานมาจากอ่าอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีเนาะพี่น้องเนาะประมาณสองร้อยกว่าโลนะครับ ถือว่ายังสอบๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะถ้าเหยียบเลขสามเลขสี่ขึ้นนี่ เมื่อยขาเลยพี่น้อง สวัสดีแอดสวัสดีแม่มณีกองครับสวัสดีทุกท่านครับวันที่เก้ามีนาอยู่ไสนอจ้า พี่เสือพระท่านมั่นใจคิวงานด้วยครับอ่าคิวงานเดือนมีนา อีกอึดใจเดียวพี่น้องได้เห็นแท้แน่นอนพี่เสือรู้บางคิวงานนะครับเดือนมีนาแต่ว่าอาจจะยังไม่รู้ทุกงานเนาะพี่น้องเนาะ แต่ยังไม่ทันเห็นคิวงานคือกันครับ น่าจะเห็นไล่ๆกันกับพี่น้องนี่แหละครับ อดใจถ่าพี่น้องได้เห็นแท้แน่นอนอีกบ่จักมือครับ สวัสดีครับแอด เอฟ ซี Diamond สวัสดี เอฟ ซี น้องไดมอนด์ด้วยนะครับน้องไดมอนด์มาแล้วเด้อพี่น้องว่าหันคืนกล้อง ไปยืนดูน้องไดมอนด์น้องไดมอนด์มาแล้วครับแต่ว่าเมื่อกี้น้องไดมอนด์อาจจะ คุยธุระคุยอหย่างอยู่เนาะพี่น้องเนาะพี่เสือก็เลยบ่ได้เข้าไปหาน้องแสดงกี่โมงเริ่มทำการแสดงสามทุ่มครับแต่ว่าสามทุ่มจะเป็นแขกรับเชิญนะครับวันนี้รับเชิญบัวผันทั้งโสพี่น้องเจ้าแม่ล่ำสิ่งบัวผันทั้งโสเนาะพี่น้องเนาะวันนี้รับเชิญบัวผันทั้งโสนะครับ เริ่มสามทุ่มส่วน โชว์เปิดเนาะพี่น้องเนาะของหมอลำเสียงอีสานสิเริ่มทำการแสดงหลังจากจบโชว์แม่บัวผันนะครับก็น่าจะราวๆประมาณสี่ทุ่มหรือสามทุ่มนิดๆนะครับ ขออภัยในความกล่องสั่นเด้อพี่น้องมื้อนี้ พี่แอดบอมี่บอมี่ใหม่เซลฟี่เนาะพี่น้องเนาะไม่มีตัวช่วยวันนี้ ขอบคุณหัวใจนะครับเดี๋ยวไปครับ